โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเคยอมนะฮะคนดีคนเดิมของเราอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่เกมคนป่านะฮะหลายหลายๆคนเรียกร้องว่าคนป่าแม่งแตกดีนะฮะอ่ะวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าแตกดีหรือเปล่านะฮะทุนเรามีที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ เบาๆไปครับผมขอปั่นขอปั่นลุ้นฟรีเกลือไปก่อนขอปั่นลุ้นฟรีเกลือไปก่อนก่อนกด free spin นะ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้ซื้อนะเนี่ยไม่ได้ซื้อเนี่ยโอ้ my god นะฮะเข้า free game นะฮะสิบครั้ง องค์คนป่ามาจริงครับผมคนป่ามาจริงนะฮะ ไป มาดูกันครับสิบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับ ครั้งแรกมาไหลมาลูกไหลมาไม่มาครับผมนะครั้งที่สองว่ายังไง อุ้ยมามามาไหมเอมาครับผม ต่อไหมต่อหรือเปล่าโอ้เจต่อครับ มาไหมโอ้โหสวยครับดอกนี้ โอ้โห นี่แค่ปั่นแค่สามทีเนี่ยปั่นแค่สามทีเนี่ย บ้าบอนะครับปั่นแค่สามทีครับ super mega win ไปเลยครับผมเก้าร้อยยี่สิบนะฮะ เก้าร้อยยี่สิบนะครับผม super mega win ไป โอ้โหมาไหม ยังไม่มานะยังไม่มานะ ยังไม่มานะเอ้ยใกล้แล้วมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเอ้ยมาแล้วหนึ่งไหลไหมลูกไหลไหม ไม่ไหลนะฮะอีกสี่ครั้งสุดท้ายนะ ไปครับผม อุ้ยอุ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีอย่าบอกว่าฟรีในฟรี ฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้ my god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  เรียบร้อยครับผมฟรีในฟรีนะฮะ โอ้ว้าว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  ที่สุดเลยนะครับผมฟรีในฟรีนะฮะ บวกมาอีกสิบฟรีครับผมเป็นสิบสามฟรีนะครับ ถ้ามันแตกฟรีในฟรีนะครับบอกได้คำเดียวว่ามันจะเกลือนะครับมันแต่แตกยากมาก ไหลไปไหลไหม เห็นไหมครับแตกยากโคตรๆนะฮะฟรีในฟรีนะ เป็นอะไรที่เซ็งมากครับผมตอนนี้เราคูณยี่สิบแล้วนะตอนนี้เราคูณยี่สิบแล้วนะ อุ้ยอุ้ย ยังไม่ได้นะฮะตอนนี้คือหมุนเล่นนะครับอุ้ยมาแล้วหนึ่ง ไหลไหมไหลครับผมโอ้ my god นะครับผมดอกนี้ mega win นะฮะ สี่สี่สี่เลขโคตรสวย ไปครับผมเจมา ปักไหลไหมไม่มีนะครับอีกสามครั้ง อุ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าอีกไหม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 ลุ้นครับผม มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่านะฮะ มาไหมไม่มานะครับ ไหลยาวไปครับผม อีกสองครั้ง อีกหนึ่งครั้ง อืมเจมาไหลไหมลูก ไหลไหมไม่มานะผมไม่มานะ ไปครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย เต็มกระดานไปดีครับดอกนี้ถึงจะตัวเล็กแต่ร้อยเปิดมาอีกหนึ่งดอกครับผมว้าวครับผมคูณสามสี่แล้วว่ายังไงครับผมดอกนี้ไป super mega win ไปนะครับผม ว้าวนะฮะ สุดยอดนะครับผม ว้าวมากครับผม คือกดไปที่สามครั้งนะฮะ ได้เข้า free game เข้า free game ได้มา สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะฮะ โอเคครับผม เราเล่นได้เราควรเลิกนะฮะ เราไม่เล่นต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ